ครับสวัสดีครับวันนี้ พามาชม พ่อแม่พันธุ์นะครับ แล้วก็ ลูกไก่นะครับ ไม่ได้อัปเดตหลายวันนะครับ ไม่ได้อัปเดตหลายวันบางตัวก็ปล่อยออกมาข้างนอกนะครับ นี่ครับผมใช้ถัง 20 ลิตรนะครับเคลื่อนย้ายง่ายนะครับแม่พันธุ์นะครับ ลูกไก่ก็แยกแม่ได้ เกือบอาทิตย์แล้วนะครับ ช่วงนี้ ครับแยกแม่นะครับ ให้แม่เขา ได้ไข่ใหม่นะครับ ครับแม่พันธุ์นะครับแม่หลักๆเลยนะครับที่เข้าผสมนะครับ นี่ครับพ่อพันธุ์นะครับ เหยียแดงพม่ามาล่อนะครับ เจ้าซีซ่านะครับ ตัวนี้ก็ แม่ไทเกอร์มัดแตงนะครับ แม่นี้ก็แม่แสนชัยนะครับ ตัวนี้ก็เยียวิบวับนะครับ พ่อพันธุ์ดาวรุ่งอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้นะครับ เป็นลูกเจ้ายิบมันบวกแดงหล่อมหานครนะครับ ข้างบนเป็น แม่มหาอำนาจนะครับ ครับตัวนี้ก็แม่เยียก้าวหน้าครับ แม่เยียก้าวหน้าตัวนี้ก็เข้าไปฟักนะครับ เริ่มไข่เริ่มฟักนะครับ ข้างนอกก็แม่ก้าวหน้ามัดแตงนะครับ แม่นี้เป็น แม่แดงหล่อมหานครนะครับเป็นแม่ตัวเมื่อกี้นะครับตัวที่พ่อพันธุ์ดาวรุ่งนะครับ ให้ลูกดีทุกชุดนะครับ แม่นี้ก็ให้ลูกดีนะครับเป็นแม่หลักนะครับแม่ตะวันฉายนะครับ ครับแม่นี้ก็ มูสดำนะครับ ชุดนี้ก็ชำไว้นะครับชำไว้เป็นลูกเจ้ายิบมันครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกชุดหนึ่งนะครับ แยกแม่เขาแล้วนะครับก็ให้แม่เขาผสมใหม่นะครับ ครับชุดนี้ก็เป็นลูกเจ้าเยียแดงนะครับซีซ่านะครับ แม่เป็นก้าวหน้ามัดแตง ครับชุดนี้ก็ลูกเจ้าเทาเพิ่มทรัพย์นะครับ แม่ก็เป็นก้าวหน้าปลาเกียวนะครับ ตัวนี้ก็แม่พันธุ์นะครับชำไว้นะครับแม่เขียวสไนเปอร์นะครับ แยกลูก ทำสาวนะครับ ผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ